ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมารีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น BABY BRIGHT cc plus cream spf 45 PA 2+ นะคะ อันนี้ฟ้าซื้อสี light beige มาเนาะ จะบอกว่าสภาพหน้าตอนนี้เป็นแบบว่าโทรมมากๆเลยนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น cc ที่เน้นงานผิวมากๆเลยนะคะ ช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใสและเรียบเนียนตลอดทั้งวัน พร้อมกันแดดไม่อุดตันผิว แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วยค่ะทุกคน บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นซีซีงานผิวอย่างแท้ true เลยนะคะ มาทุกคนอย่ารอช้าเดี๋ยวฟ้าจะลองเนื้อดูนะคะว่าเนื้อเขาเป็นอะไรยังไงเนาะ นี่นะคะทุกคนเนื้อเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ บางเบาแล้วเกลี่ยง่ายด้วยนะคะทุกคน นี่เลยสีเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อย่ารอช้าทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะแต่งหน้าเลยละกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือหน้าแบบไม่โอเคเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าหน้าโทรมมากๆเลยเนาะฟ้าจะใช้ cc ครีมนั่นแหละทุกคนทาทั่วใบหน้าเลยนะจ๊ะฟ้าจะใช้นิ้วนะคะในการเกลี่ยนะ ลงผิวหน้าเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ผิวให้ลุคที่แบบว่าดูสุขภาพดี ดูฉ่ำน้ำ ดูอิ่มน้ำมากๆเลยนะ จะไม่ได้ดูแมทนะคะ นี่เลยเป็นประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาสรุปให้ฟังนะคะ โอเคทุกคนแต่งหน้าเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นไงเอ่ยชอบไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าฟ้าแต่งหน้าลุคนี้แต่งยังไงก็สามารถไปดูคลิปได้นะคะ บอกเลยว่าฟ้าทำคลิปรีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะ โดยแต่งหน้าเป็นลุคนี้นะคะ อย่าลืมไปติดตามดูนะคะอ่ะทุกคนอย่ารอช้าเดี๋ยวฟ้าจะพูดสรุปนี่เลยดีกว่าค่ะ BABY BRIGHT cc Cream นั่นเองเนาะว่าเขาดีอะไรยังไงนะคะ BABY BRIGHT cc Cream เจ้าตัวนี้นะคะ ขอพูดในเรื่องของ packaging กันแล้วกันนะ packaging ของเขาเป็นแบบซองแน่นอนอีกแล้วว่าไม่กินไปที่กระเป๋า แสดงว่าพกพาไปไหนก็สะดวกไงล่ะคะคือมันดีมากจริงๆ อย่างต่อไปนะทุกคนทาบนผิวหน้านะคะ ฟ้าให้ความรู้สึกนะ แบบว่าดูฉ่ำดูวาวนะคะ ไม่ matte เลยนะ เกลี่ยก็เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบหน้าดูแบบให้ความชุ่มชื้นหน้าดูแบบ วาวแบบวาววับเหมือนคนผิวสุขภาพดีเลยก็ว่าได้นะคะ และแน่นอนที่สำคัญเลยนะคะ คนผิวมันอาจจะไม่ได้ชอบในสิ่งนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันดูฉ่ำจนเกินไปในระหว่างวันนะคะ ก็ต้องแบบว่า เติมต้องซับอีกใช่ไหมซึ่งตัวฟ้าเองอะถามว่าชอบไหมฟ้าชอบ finish ผิวในการที่ลงเสร็จผิวมันดูแบบสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ แต่ในระหว่างวันคือก็แน่นอนต้องซับนะคะซับความมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ หลังจากที่ฟ้าทาตัวนี้ไปนะคะฟ้าก็ได้ทำการทาแป้งทับด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทาเยอะนะคะ ก็จะมีความฉ่ำของ cc ครีมของเขาบ้างนะคะ นี่แหละสิ่งที่คนผิวมันน่าจะไม่ค่อยชอบแต่ว่าต้องเติมแป้งสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อเซตผิวเซตนู่นเซตนั่นเซตนี่ให้คงที่กับหน้าเราตลอดเวลาเนาะในส่วนของการเกลี่ยนะคะบอกเลยว่าเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะคะ คือส่วนตัวฟ้าเกลี่ยนะปึ๊บหน้าดูโอเคขึ้นเลยแบบชอบนะ และในเรื่องของการปกปิดนะคะ บอกได้เลยว่าเขาไม่ได้ปกปิดแบบเนียนกริบนะคะทุกคนเขาปกปิดให้เป็นแบบผิวมากที่สุดเนี่ยสิวตัวนี้ทุกคนถามว่ามันมีไหมมันก็มีนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ว่าเนียนกริบมันช่วยแบบว่าทำให้หน้าเราดูโอเคขึ้นนะทุกคน ถ้าอยากให้เนียนกริบก็แน่นอนต้องทาคอนซีลเลอร์นะคะ ถ้าใครชอบเป็นงานผิวเน้นธรรมชาตินะคะ ไม่ควรพลาด cc ครีมของ BABY BRIGHT แน่นอนนะคะ cc ครีมเจ้าซองนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 49 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะ ถ้าใครนะคะอยากให้ฟ้ามานั่งรีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นอีกนะคะ ก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะฉีดยาแล้วไม่กัดนะคะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ